เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
โชว์ YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นนิสสันซันนี่ครับ ปี 2001 กับราคาเพียง 43,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดกันแน่นอนนะครับ ราคานี้ซื้อไปขายก็ได้กำไรครับซื้อใช้ก็คุ้มค่าแน่นอน ภายในสวยครับลายไม้เดิมๆ เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาไม่เคยแก๊ส ใช้น้ำมันล้วนๆครับ แอร์เย็นเพลงเพราะกุญแจรีโมท2ดอกเลยครับ แผงสวิตช์ภายในตัดลายไม้ครับ สวยหรู VIP เลยทีเดียวกุญแจรีโมทนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนี่ครับ ภายในเบาะหนังสภาพดีครับตะเข็บซอกหลืบรอยพับรอยอาร์คจากโรงงานจะอยู่ครบๆนะครับ บอดี้ดีไม่มีชนครับ เบาะหนังทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ยางอะไหล่มีให้นะครับ ตัวอ่างเรียบๆไม่มีรอยชนรอยยับเช่นกันคันหน้านะครับ เล่มเพจ โดยรวมแล้วก็โอเคครับ ตัวรถบอดี้สมบูรณ์ มีชุดสเกิร์ตล่างให้ด้วยนะครับ ภาษีตุลา64นะครับ ภาษีขาดนะครับ ก็ไปต่อกันตอนโอนได้ไม่มีปัญหาครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองก็ไปดูกันก่อนนะครับ ซื้อรถทั้งทีครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆถูกๆมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันประจำทุกวันเลยครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับ อย่างคันนี้ครับ 43,000 บาทเองถูกมากๆเลย สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ราคาตามนี้นะครับ มีสีปูดนะครับ สีปูดผุเพราะว่ากาวเดิมนิสสันเสื่อมสภาพครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้กันนะครับ แทบทั้งนั้นเลย ครับ ด้านหน้าด้านหลังตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆไม่มีรอยซ่อมรอยชน รถสวยๆพร้อมใช้ครับ ทรงสวย ปียังใหม่ครับ 2001 ราคาถูก 43,000 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจก็ไปดูกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่อยุธยานะครับ ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ